สบายดีทุกคนตอนนี้ประดับดินมีโอกาสได้กลับมาอีกข้างหนึงน่งเนาะทุกคนอันนี้หลายคนเห็นภาพปุ๊บอาจจะเดาทันทีเลยว่าเป็นตัดอีกอย่างเนาะอันนี้ก็คือตาดเสภะเนาะทุกคนตาดเสภะอยู่ที่เมืองมหาเอยเมืองสนามไซแพงอัตปือเนาะทุกคนเขาว่าจะขับรถลงลง,ลงไปพุ่นเขาเคยเอาลงไปอยู่ได้อยู่เนาะแต่วันนี้จะมีวันกลับพอตอนนี้ โอเมารับปองามทุกคนเฮอาอยู่พี่เบิงลงไปนะนีะน่ก็เป็นชุดที่แบบเบิงเลาะอลัาอาางการขนาดเลยแล้วเข้าไปยืนอยู่ใกล้นี่ก็อลังการเข้าไปอีกนะทุกคนตาดแห่งนี้อยู่นี่อันจะมีอยูสองตาดยู่ใกล้กันเนาะก็จะมีตาดแซผากับแซปองไลนะทุกคนแซปองไลอันจะขึ้นไปนี่อีกตืมน,น้อยนึงบบมีบอลกับปถพี่บเขาน่าจะยางไปเอาน่าจะดีกว่าเนะน่าจะเอาหลุด างามๆลยกคนช่วงนี้น้ำาหลายและช่ว,วงเามาได้เป็นช่วงเดือนเออดอยูเนี่ยบอกจริงมันจริงมันมีบอรกลับรถตาวรถอยู่พุ่นเดียวเราจะขับรถลงไปฮอดตากเลยนะทือได้่ายายูลูมมันจะเป็นเดินเราสามารถตาวรถอยู่า่านได้เนาะ หลายคนก็เอาลงไปได้จะทางยากอยู่นะทุกคนถ้าดีแท้ก็จอดยึดเชิงแล้วก็ยางลงมาเอาก็จะสะดวกกว่าโอ้โอลังการเลยน้ำไหลได้ตรงนี้นะน้ำไหลจนไหลไปตกอีกเบื้องทางขวามือเนาะถ้าน้ำน้อยน้ำจะตกอยู่แต่บอทางหนาเอานี่ กเลยโอ้เป็นฝนปล่อยมากพี่ละทุกคนนี่ก็คือความยิงง่งใหญ่อลังการของตาดเซ่้ผ้าเนาะทุกคนมายำไตก็สวยงามลาักษณะแบบนี้ยิงง่งใหญ่อลังการเนาะเป็นตาดที่มีความกว้างหลาย ก็ตกทางพุ่นเนาะมันจะตกกรแจวยแถวกลางนี้แต่ว่าพอน้ำไหลแล้วมันจะไปตกทางพุ่นนํำ มีการขี่ชิบไล่น่าจะันมีการขี่ชิบไล่ต่จอดอยู่เพื่องากันเพื่อสมน้ำตกตาดนะอ๋อคนละสิบพันเหรนอคุณค่ะเข้าสมตาดในนี้ สวยงามไม่ะช่บาคนมาน้อยหลายไม่่ามายากบริจังไหนเนาะเราไ่ได้มายากหลายนยตลาดน,น,นี้อยู่ห้างไก่จาก้าเทศบาลแขงหรือว่าอัตติเมืองสมาคิดก็ยประมาณประมาณห้ิเจ็ดลักหนหรือว่าประมาณห้าสหิบลักนี่แหละจากเมืองสนามไทห่งมานี่ประมาณประมาณเจ้เจ็ดลักเนาะมหา,าตาดนี้น นี่คือความยิ่งใหญ่ของตราเทพะเดี๋ยวขาจะาโดมบินขึ้นท้ายเร่าบนสูงให้ทุกคนได้เบิงกันเดาวกระติดต่ามภาพจากโดนกันเดอ ตอนนี้ปราร์ดินมาที่ตาดเซปองไลนะทุกคนก็จากเซพระมหาเซปองไลนี่มีระยะทางประมาณ6กจุดห้าหกจุดแปดนะหกจุดแปดกิโลเมตรในการาเดินทางมาเนะาะช่วงที่ระหวา่างาน้ำตกตาดเซพระมหาน้ำตกตาดเซปองไลเนี่ยปกติเมื่อก่อนปราร์ดินมามันจะมีธรมรมชาติมีต้นไม้ไอะไรหลายอแต่ต้นไม้ใหญ่ๆแต่ว่ามาเทานี้ท่าน ้นไม้บกอยมีแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปด่งความสวยงามของตาดเสบองไลนะนี่คือความสวยงามของตาดเสบปองไลนะทุกคนอันนี้ก็จะสวยงามอีกแบบนึงเนะาะแตกกลางจากาซสพระเสพระก็จะกว้างกว่านี้นะอันนี้ก็จะแคบกว่าแต่ว่า มันจะมะีน้ำตกที่แตกต่างกันสามารถยางเข้าไปใกล้ๆได้เลยนะทุกคนเรือสามารถยางเข้าไป้านใต้ใตนะหแต่ว่าต้องระวังเลยที่มันมืนนะที่มันมืน